ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเชียเรอร์ชูดุมฟริสตัวแทนเทรนต์ชั้นเยี่ยมอลันเชียเรอร์กูรูคนดังยกเดนเซลดุมฟริสวิงแบ็กของอินเตอร์มิลานจะเป็นตัวแทนชั้นเยี่ยมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ลิเวอร์พูลแข้งทีมชาติอังกฤษยืนยันแล้วว่าจะแยกทางกับหงส์แดงหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดว่าจะย้ายไปเรอัลมาดริดทำให้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องหาแข้งใหม่เข้ามาเสริมแม้ว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะทำหน้าที่แทนได้แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องประสบการณ์รวมถึงการบาดเจ็บดุมฟิตโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในเกมรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทีมชนะบาร์เซโลนาด้วยสกอร์รวม 7-6 ด้วยการทำ2ประตูกับ3แอสซิสต์ซึ่งทางเชียเรอร์มองว่านี่คือตัวแทนชั้นเยี่ยมในตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูล แม้ว่าเดนเซลดุมฟริสจะเล่นในระบบที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงที่อินเตอร์มิลานแต่ไม่มีข้อสงสัยเลยเมื่อผมเห็นเขาเล่นในระบบนั้นเขาเปล่งประกายมากเชียเรอร์กล่าว พลังของเขาน่าเหลือเชื่อมากและสิ่งที่ประทับใจผมที่สุดคือเขาเล่นกองหน้าได้ดีด้วยเขาทำประตูและแอสซิสต์ได้ในเกมรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเกมรับเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เกมรุกเขาทำได้ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัยอาร์เนอร์ สล็อตคงรู้จักเขาดีกว่าใครในฐานะเป็นคนชาติเดียวกัน การเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่เขามีโอกาสได้ชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกและเขาก็มีโอกาสเป็นแชมป์ลีกด้วยดังนั้นเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีอย่างแน่นอน ซีนโอคอนเนอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลได้เข้าพูดคุยกับเอเย่นของดีนฮุยเซ่นอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าการเจรจาในครั้งนี้นั้นจะเป็นไปในทางบวกและทีมหงส์แดงกำลังเตรียมพร้อมที่จะทำการผลักดันอย่างหนักเพื่อคว้าตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทีมกับพวกเขาให้ได้ในที่สุดแต่เชลซียังคงเป็นผู้นำในการแข่งขันนี้อยู่และเอเย่นของนักเตะกำลังผลักดันให้ย้ายไปที่นั่นเนื่องจากมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสโมสรจากลอนดอนมากกว่า เชลซีเสนอสัญญาก้อนโตพร้อมค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับนักเตะพิจารณาไปแล้ว อาร์เซนอลยังอยู่ในการแข่งขันเช่นกันแต่ตามหลังอยู่ไกลมากเมื่อเทียบกับทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีและคาดว่าไม่น่าจะชนะการแข่งขันนี้ได้ในที่สุด เตือนเลยว่าลิเวอร์พูลจะผลักดันในการคว้าตัวผู้เล่นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้และจะมีการตัดสินใจของผู้เล่นในเร็วๆนี้หลังจากเขาแจ้งกับบอร์นมัธแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมแน่ชัดแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ TBR ฟุตบอลรายงานว่าความปรารถนาของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่จะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้สร้างปัญหาสำคัญในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขาซึ่งจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้านี้ และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถที่จะหาทางแก้ไขในเรื่องค่าเหนื่อยที่ทางเอเย่นของโกนาเต้ตั้งเอาไว้จนถึงตอนนี้แต่พวกเขาจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วในการปล่อยนักเตะหมดสัญญาเป็นฟรีเอเย่นต์หากทุกอย่างไม่สามารถพูดคุยและตกลงกันได้ในที่สุดพวกเขาจะพิจารณาในการปล่อยตัวเขาออกจากทีมให้กับสโมสรที่ให้ค่าตัวของเขามากที่สุดในซัมเมอร์นี้ เดฟออคอปเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่ความสนใจที่ลิเวอร์พูลมีต่อเจเรมี่ฟริมปงเพิ่มสูงขึ้นลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่จะเข้ามาช่วยงานของคอเนอร์แบรดลีย์ในฤดูกาลหน้าและชื่อของฟริมปงก็ถูกพูดถึงและได้รับความสนใจอย่างมากมาโดยตลอดจากที่ผ่านมาแต่เมื่อทีมงานของสโมสรลิเวอร์พูลได้รับแจ้งเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 24 ปีรายนี้แล้วว่าอยู่ที่ 35 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้แต่พวกเขาสามารถที่จะผ่อนจ่ายชำระเป็นงวดๆได้อีกด้วย สปอร์ตบิลสื่อชั้นนำในเยอรมันเปิดเผยว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกยอมรับแล้วว่ามันเป็นความผิดพลาดอย่างมากที่พวกเขาปล่อยตัวไรอันกราเฟนแบร์กไปให้กับทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับค่าตัวของนักเตะรายนี้ที่พวกเขาได้รับอยู่ที่ 40 ล้านยูโร กับผลงานที่น่าทึ่งที่ผู้เล่นมีส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยเหลือสโมสรหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหลังจากย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เพียงแค่ฤดูกาลที่ 2 เพียงเท่านั้นเหล่าผู้บริหารในบาเยิร์นยังรู้สึกผิดหวังกับการกระทำของพวกเขาในการปล่อยกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 22 ปีออกไปและคว้าตัวชอปาลินยามาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 ในราคาที่สูงถึง 50 ล้านยูโรเลยทีเดียว เสือใต้มองว่าหากพวกเขารู้ถึงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมในการเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 ของกราเฟนแบร์กแล้วก็พวกเขาจะไม่มีวันขายหรือทำการปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปอย่างแน่นอน ใช้ชีวิตตามใจเถอะลินิเกอร์ชมเทรนต์กล้าตัดสินใจลาลิเวอร์พูลแกรี่ ลินิเกอร์อดีตยอดกองหน้าชาวอังกฤษกล่าวชมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ว่ากล้าตัดสินใจที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลตลอดช่วงที่ผ่านมาอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกมองว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของลิเวอร์พูลยุคนี้เพราะเขาเป็นเด็กท้องถิ่นเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรและทำผลงานได้สุดยอดจนได้รับการยกย่องอย่างมากแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมจนทำให้โดนบางคนตำหนิอย่างหนัก ลินิเกอร์เผยว่าผมดีใจนะที่เขากล้าตัดสินใจแบบนั้นเพราะการยอมย้ายออกจากลิเวอร์พูลถือเป็นการตัดสินใจที่ทำได้ยากมากๆแต่มันไม่ได้เป็นชีวิตของคนอื่นมันเป็นชีวิตของคุณเองและคุณก็ต้องทำในสิ่งที่เหมาะกับคุณ ผมถามหน่อยว่าพวกนักเตะระดับดาวดังนะจะย้ายไปอยู่ที่ไหนกัน พวกเขาก็เลือกไปที่เรอัลมาดริดหรือไม่ก็บาร์เซโลนาไง ผมคิดว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เขาจะย้ายออกจากทีม หลายคนตำหนิเขาเพราะมันเป็นการย้ายทีมแบบฟรีๆ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเขาสักหน่อย ถ้าผมได้โอกาสดูแลนักเตะสักคนแล้วนะผมก็จะบอกให้พวกเขาอยู่จนครบสัญญาไปตลอดนั่นแหละ เพราะถ้าคุณเก่งพอมันก็จะทำให้คุณอยู่ในสถานะที่ดีที่จะได้สัญญาแบบมีค่าเหนื่อยก้อนโต ทำไมคุณถึงไม่อยากจะอยู่จนครบสัญญาเหมือนกับงานอื่นๆ แล้วจากนั้นก็ไปทำงานกับที่อื่นบ้างกันล่ะ ชิวสควายจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่ามิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยอมรับว่าลิเวอร์พูลสมควรเป็นทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วฤดูกาลนี้ และยืนยันว่าลูกทีมของเขาพร้อมที่จะยืนตั้งแถวเกียรติยศและปรบมือให้กับทีมแชมป์ลีกแม้จะเป็นความรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากก็ตามสำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้ที่สนามแอนฟิลด์ ความเจ็บปวดอาจเป็นเรื่องดีที่จะนำมาใช้ในบางครั้ง คุณรู้ไหมเมื่อคุณไม่ได้อยากทำอะไรบางอย่างจริงๆแต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำเพื่อเป็นแรงผลักดันสำหรับทีมของเราในฤดูกาลหน้า แน่นอนเราจะยืนปรบมือให้กับลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาสมควรได้รับมัน พวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าเราในฤดูกาลนี้ พวกเขาเป็นทีมที่สม่ำเสมอที่สุด สิ่งที่ทีมโค้ชทำนั้นน่าสนใจมาก มันดีจริงๆ และพวกเขาสมควรได้รับมันอย่างเต็มที่และนั่นคือกีฬาเมื่อมีใครสักคนหรือทีมไหนที่ทำได้ดีกว่าคุณ คุณก็ต้องแสดงสปิริตเพื่อปรบมือและยอมรับพวกเขา และพยายามไปให้ถึงระดับนั้นเหมือนกับพวกเขาด้วย เช่นเดียวกัน เทรนไปเอาไงดี ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ในกะลาครอบ โดยพาสต้า ในที่สุดการจากไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในทีมลิเวอร์พูลก็ได้รับการยืนยันแล้ว และแชมป์พรีเมียร์ลีกก็กำลังคิดหาวิธีที่จะหาตัวแทนของเขาอยู่ แบ็คขวาวัย 26 ปีรายนี้คว้ามาแล้วทุกแชมป์นับตั้งแต่ประเดิมสนามครั้งแรกในปี 2016 รวมถึงพรีเมียร์ลีก 2 ครั้งและแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดจะเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับกองหลังทีมชาติอังกฤษ แต่ลิเวอร์พูลควรทำอย่างไรต่อไป และพวกเขาจะนำใครมายังถิ่นแอนฟิลด์บ้าง ลิเวอร์พูลสูญเสียอะไรบ้าง อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สร้างชื่อให้กับตัวเองในฐานะแบ็คขวาตัวสร้างสรรค์เกมรุก และตัวเลขการสร้างสรรค์ของเขาก็ยังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละฤดูกาล ภายใต้การทำงานของเจอร์เก้นคล็อปพรสวรรค์ของนักเตะทีมชาติอังกฤษถูกนำไปใช้ในหลากหลายวิธี เขาเริ่มต้นอาชีพของเขาในตำแหน่งแบ็คขวาโดยทำงานเข้าขากับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันฟูลแบ็กอีกฝั่ง จากนั้นคล็อปก็ทดลองกับแนวคิดที่ให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เล่นในตำแหน่งที่สำคัญมากขึ้นในสนาม โดยร้องขอให้เขา invert เข้ามาข้างใน ซึ่งทำให้เขาสามารถรับบอลได้มากขึ้นในพื้นที่แน่นๆของมิดฟิลด์ นับตั้งแต่ที่อาร์เนอร์ สล็อตเข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีม อเล็กซานเดอร์โนก็หวนกลับไปทำหน้าที่เดิมอีกครั้ง แต่ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์โอกาสให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์มักจะได้ดวลเดี่ยวกับคู่ต่อสู้ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ดาวเตะทีมชาติอังกฤษพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าต่อลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในแง่ของการเล่นจากแดนหลังและการสร้างโอกาส และอิทธิพลของเขายังคงแข็งแกร่งในซีซั่นนี้ แม้ว่าบทบาทของเขาภายใต้การคุมทีมของสล็อตจะถูกปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม อเล็กซานเดอร์โนต้องเผชิญกับคำถามเกี่ยวกับการเล่นเกมรับของเขามาตลอดเส้นทางค้าแข้ง แต่สถิตินี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเขาได้กลายเป็นผู้เล่นเกมรับที่ดีขึ้นภายใต้การคุมทีมของสล็อต โดยเฉลี่ยแล้วเขาสามารถแท็กเกิลและสกัดบอลต่อเกมได้มากกว่าที่ผ่านมา แบรดลีย์จะก้าวขึ้นมาได้ไหม คอนเนอร์แบรดลีย์เป็นตัวสำรองของอเล็กซานเดอร์โนนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ นักเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือย่อมต้องมีส่วนร่วมในบทสนทนาเกี่ยวกับผู้ที่จะมาเล่นตำแหน่งแบ็คขวาในปัจจุบัน แบรดลีย์ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อให้ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในทีมตัวจริง โดยเขาลงเล่นน้อยกว่า 1,200 นาทีในฤดูกาลนี้ การได้ลงสนามถือเป็นเรื่องยากสำหรับเขา เนื่องจากเขาต้องแข่งขันกับอเล็กซานเดอร์โน แต่อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาก็ทำให้เขาได้รับความเสียหายไม่น้อยเช่นกัน แบรดลีย์อาจได้ลงเล่นมากขึ้นเมื่อไม่มีอเล็กซานเดอร์โนให้ต้องแข่งขัน แต่ประวัติอาการบาดเจ็บของเขาอาจทำให้ลิเวอร์พูลต้องเข้าสู่ตลาดซื้อขายเช่นกัน ใครที่อาจซื้อได้บ้าง มันขึ้นอยู่กับว่าสล็อตจะเลือกจัดวางตำแหน่งฟูลแบ็กอย่างไรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอาจต้องหาคนมาแทนโรเบิร์ตสันด้วย มีผู้เล่นจำนวนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจพิจารณาและนี่คือ 3 คนที่คุณอาจคิดไม่ถึง เกลาดูเอจากสตาร์บรูก เกลาดูเอลงเล่นไป 32 เกมในฤดูกาลเต็มที่ 2 ของเขาในลีกเอิง แต่เขาก็สร้างผลงานได้มากมายกับสตาร์บรูกภายใต้การคุมทีมของเลียมโรซิเนีย อดีตกุนซือเฮาวัย 40 ปี ดูเอจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับแนวรับของสล็อต หากพวกเขาวางแผนที่จะเสี่ยงกับฟูลแบ็กนอกสายตา ขณะที่มิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายบอร์นมัธก็มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนัก อันตอนเกจากอาแจ็ค อันตอนเกได้รับฉายาว่าเบคแฮมแห่งเดนมาร์กของอาแจ็ค และเขาพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วจนกลายมาเป็นแบ็คขวาตัวเลือกแรกในฤดูกาลนี้ ภายใต้การคุมทีมของฟรานเชสโก ฟาริโอลี แม้ว่าเขาจะเพิ่งอยู่ในลีกดัตช์เป็นฤดูกาลที่ 2 การดึงเกเข้ามาก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามายึดตัวจริง แต่ก็อาจจะคุ้มค่าในระยะยาว มาติม แฟร์นันเดส จากปอร์โต นี่คือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในบรรดา 3 คนนี้ และถือเป็นคนที่มีศักยภาพมากที่สุด โดยมาติม แฟร์นันเดสสร้างความประทับใจได้มากมาย ตั้งแต่ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของปอร์โตในฤดูกาลนี้ ในลีกโปรตุเกสฤดูกาลนี้แฟร์นันเดสมีค่าเฉลี่ยการครอสบอลที่น่าประทับใจ 3.65 ครั้งต่อเกม ความนิ่งของเขาในตอนครองบอลภายใต้ความกดดันก็ยอดเยี่ยม และเขาก็มีกำลังที่ดีในการเล่นเกมรับ แฟร์นันเดสถือเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยม ซึ่งสามารถเข้ากับรูปแบบที่อเล็กซานเดอร์โนเล่นกับลิเวอร์พูลได้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ